สวัสดี สวัสดี วันนี้ผม วัน โอเค ก็คุณน่าจะ เชง ไอ้เจ้าตัว อย่าง 1x โอเค เริ่มเกมแรกนะครับ เราจะเล่นฆาตกร2เกมนะครับ ส่วน Survivor เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเราจะหา เจอว่าจนกว่าเราจะได้เป็นฆาตกรนะครับ โอ้โห โอเค เริ่มแรกมา ผมก็ แก้ไฟได้อย่าง แย่เลย เฮ้ย เสียงไอเด็กเปรตมาแล้ว มันไงไอเด็กเปรตสีแดงครูคิดนะครับ เออ ไม่ใช่เด็กเปรต โอเค เจอเครื่องปั่นไฟแล้ว เครื่องปั่นไฟในเกมนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราปั่นนะครับ โอ้โห ก็คือถ้าเกิดเราปั่นเนี่ย ทุกครั้งที่เราปั่นไฟนะครับ มันจะให้เกรดในการเป็นฆาตกรเรามา โอ้โห สับขาหลอกนะครับ เขาฉลาด อย่าไปพับไฟนะครับ โอ้โห ฆาตกรมันก็ตี ไอ้ตัวโคลนผม แอบแอบแอบอย่าให้มันได้เห็นโอเค กลับไปแก้ที่ปัดไฟนะครับ โอเค ดูเหมือนในครูคิดตัวนี้มันจะแค้นผมมาก แต่นี่ผมเพิ่งจะเข้าเกมเอง พี่ครูคิด โอเคเรียบร้อย โอเค เฮ้ย ครับ เปรตมันอยู่ตรงนั้น โอเค มาแล้ว โอเค ตอนนี้สิ่งที่เราต้องระวัง ไม่ใช่ ลูกน้องพิซซ่ามันปล่อยไป เออ นั่นแหละ สิ่งนั้น แต่คือสิ่งที่เราต้อง ไม่สนเว้ย สับขาหลอกนะครับ ที่คนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่บี้ทูพอยต์นะครับ โอเคงั้นก็ตัดไปตอนจบเลยแล้วกัน เพราะดูเหมือนจะไม่มีอะไรกับนิวบี้คนนี้นะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการครูคิดคนนี้ก็เป็นครูคิดมือใหม่จริงๆนะครับ ผมได้กดครู GUI โชว์เขาและเขาก็ตีว่าวตลอดเลย เองมือใหม่จริงไหมเนี่ยทำไมถึงต้องเปิด ซ่อนด้วยวะ โอเคก็ถือว่าโอเคฆาตกรต่อไปเป็นใคร เฮ้ยผมได้เป็น ได้เวลา 1x 1x1 ของผม ไอตัวนี้ก็จะมี3 skill นะครับแต่ผมขี้เกียจอธิบายครับโอเค skill แรกมันก็จะเป็นการ ตีธรรมดา skill 2ก็จะเป็นการใช้ ปล่อยขึ้นดาบออกไปทำให้คนที่โดนติดสถานะติดพิษแล้วก็ติดหน้าจอ ซ่าทำให้มองเห็นยาก ส่วน skill ที่3ก็เป็นโยนดาบคู่ออกไปทำให้คนนั้นติด stun โดยการที่เราต้องกดลบ UI ส่วน skill 4ก็เป็นการเปิดเบิกเนตรวงแหวนซาสึเกะทำให้เราเห็นทุกคนใน map แบบนี้แล้วก็จะเพิ่ม speed ให้เราแต่ข้อเสียก็คือมันจะทำให้เราเบลอส่วน skill สุดท้ายเราต้องฆ่าคนให้ได้ กี่คนก็ได้ครับ หลังจากนั้นคุณถึงจะสามารถ I will summon เป็นโจมตีนะครับโอเคเอาละ เป็นเป้าหมายใหม่ของเรา โอเคดูเหมือนเขาจะจุกเก่งนิดหน่อยนะครับและผมก็เผลอไปเหยียบกับดักมรณะของ ไอสิ่งที่เรียกว่าแฟบนะครับโอ้โหและตอนนี้ผมโคตรแหลกเลยนะครับ โอ้โหเป็นแบบนี้ผมน่าจะแพ้นะครับ อะไรวะเนี่ย โอเคโดน เดี๋ยวมันก็น่าจะตายเพราะติดพิษผมเนี่ยแหละ เฮ้ยแกกลับมานะเชเลส ตายแล้วนะครับโอเค นี่คือสูตรนะครับต่อไปเราก็จะเบิกเนตรวงแหวนซาสึเกะนะครับโอเคตีโดนด้วยนะครับโอเคมันตาย เช้งนี่แกติด weakness เท่าไหร่ไหลวะเนี่ยโอเคแล้วผมก็โง่ไปเหยียบไอ้ นี่ทำให้ผมติด slow และตอนนี้คนเขาหายไปไหนกันหมดวะน่าจะกลับไปอยู่ Who's there? โอเคเขาทำเสร็จแล้วโอเคต่อไปก็ตามหาเขาต่อถ้าเกิดได้ผมเดานะเขาน่าจะอยู่สักจุด น่าจะบนเรือสำราญนะ See you. <coughs> โอ้โหไม่โดนได้ไงวะเนี่ย โอ้ย เกลียดทุกอย่างตลอดเลย เรา stamina ก่อนนะครับ โอ้ยตีได้โอเค โอ้โหว้าวไปนิดหน่อยนะครับโอเค ตายครับ โอเคส่วนไอ้นั่น โอเค เบิกเนตรวงแหวนนะครับเจอมันแล้วนะครับ2ตัวอยู่ตรงนั้น I see เอ้ยมี3ตัวเลยนี่หว่า ด้วย ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยผมโง่ไปโดนเองนะครับโอ้โหเราก็จะวิ่งดักเอานะครับ แต่มันเจอทางตันแล้วไง ใช้ผิด โอ้โหผิด โอเคดูเหมือนตอนนี้เราจะแหลกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ โอ้ย เนี่ยผม
来いよ。
โอ้ย
ほらどうし。
เอาละพวกตายให้ฉันซะ ฟันไม่โดนนี่เกิดมา อยู่ดีๆไอ้นี่ก็ตายใช้วิกเนตเยอะเท่าไหร่ โอเคนั่นใช้ผ้าพันยานะครับ โอเคฟันโดน ว้าวเอง โดนตีอีกแล้วจะได้ชนะไหมเนี่ยโอ้โห โอเคแต่หมอนี่มันเจ็บนะครับ โอเค แต่ดูเหมือนสตามิน่าจะไม่มีนะครับ โอ้โห จุกเก่งนะพี่ แต่ดูเหมือนผมจะแหลกนะครับ โอ้ย เอาละผมเอาจริงละ โอ้โห เกิดมาผมใช้เป็นไหมเนี่ยไอ้นี่เขาโง่ๆให้ผมตีผมก็ยังไม่โดนนะครับโอ้โห
来いよ。悪く思うなよ。
โอเคผมน่าจะแพ้แล้วแหละ
さっさと来い。
โอ้ยังมาโดนมันต่อยโอเค ตาต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเจอเด็ก เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เรากำลังหาเพื่อนครับปล่อยคูณไปก่อนนะ ไม่ได้บอดแล้วนะครับแต่ดูเหมือนก็ยังน่าจะเบอร์อยู่นะครับ เบอร์คูณ เอาเปลี่ยนเป้าหมายแบบนี้ก็เสร็จ ขาหลอกนะ สับขาหลอกได้ดีมากแต่สับขาหลอกจริงๆเรียกได้ว่า ดีเลยนะครับโอ้โห พี่ครับใจเย็นครับ ตายแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร มันยิงใส่ใคร เปิดเป็นพาร์ทไฟก่อนนะครับ โอเคเราก็จะกลับมาทำไอ้เครื่องปั่นไฟนี่ต่อนะครับ โอ้โห แหลกจัดนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับ จังหวะนี้เรา ขอหยุดคลิปชั่วคราวนะครับ เมื่อกี้มีคนเรียกผมนะครับ ผมเลย ต้องหยุดคลิป เห็นไหมนี่มันมาแย่งผมเลย อะไรเนี่ย ผมก็ได้ปล่อยโคลนไปอีกแล้วนะครับ ที่โคตรจะไร้ประโยชน์ พี่เจ็บได้ไงอะ โอเค ตอนนี้ก็ไอ้นั่นหมดแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ จนกว่าจะมีอะไรน่าสนุกเฮ้ย โยนว่าวแล้วเรา โอเคครับ เกมที่2ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เพราะไอ้ครูคิดคนเดิม มันตีว่าวอีกแล้ว มือไวเฉยๆ โอเค เกมต่อไปก็เจอ 1x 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 โอเค ไม่ยากนะครับ โอเค คือผมจะต้องเล่นเป็น 1x ให้ได้2ตานะครับ ถ้าเกิดไม่ได้คลิปจะยาวเท่าไหร่ ผมก็ต้องไปนั่งตัดนั่งทำหน้าปกคลิป แล้วก็ คลิปหนึ่งที่กินเมมผมไปโคตรเยอะ ฉะนั้นผมต้องรีบ มือเร็ว แล้วก็ทำให้ผมกลายเป็นฆาตกรเร็วๆ ตอนนี้พอยต์ผมมีอยู่3 โอเค งั้นตัดเข้าไปในเกมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้พ่อหนุ่ม 007 N7 ก็ดูทรงว่า หนีไปจุดอื่น น่าจะง่ายกว่า โอเค ไอหมอนั่น นี่เห็นไหม ผมเสกตัวล่อ และตัวล่อมาหากูทำไม ไหม โอ้ย ขอโทษที่ผมพูดคำหยาบนะครับ ช่วงนี้หลุดนิดหน่อย โอเค ผมไม่กลัวอะไรครับ เพราะว่าวันนี้ผมต้องรีบจบเกมนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย แจกโค้ด แจกโคนไปให้นะครับ โอ้โห พี่เชง พี่ก็มือเร็วเกิน โอเค ต่อไปเราก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้โห ไม่มี ตอนนี้เราก็จะมาดู 1x นั่งทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ไป 1x มันไม่รู้แล้ว เราก็แอบ ไปหาเครื่องปั่นไฟ ที่เหลือ และเรามันเปิด Night Vision นะครับ โอ้ นี่ไงเจอแล้ว ผมก็ได้ส่งตัวล่อ ออกไปนะครับ หวังว่ามันจะไม่ยิงมาทางนี้นะ โอเค ตอนนี้ต้องรีบเร็วนะครับ ก่อนที่มันจะมีคนมายุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้เก็บ เราก็จะเข้าไปป่วนนะครับ เหมือนมันจะมีหลังคาอะไรนะครับ มันจะชอบมี หรือไม่ก็ มันไม่มี และตรงนี้เขาบอก ได้ดูเหมือนจะมีคนมาเก็บ โอเคเรียบร้อยเขา ส่งคนไปป่วน มันจะมา โอเคมาขึ้นไปด้านบน โอเค ดูเหมือนเกมนี้ก็จะชิวๆงั้นตัดไปตอนจบเลยแล้วกันนะครับ แล้วเมื่อกี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกครับ โอเค แอบครับ โอเคครับ ตอนนี้เกมนี้ก็ได้จบแล้ว โอเค งั้นตัดเข้าไปในเกมนะครับ ตอนนี้เกรดผมมี6 17 ต่อไปก็เจอ 1x อีกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย โอเค งั้นตัดไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมแล้วครับ ดูเหมือนว่า Milestone 1x จะเป็น Milestone นะครับ ซึ่ง Milestone ในเกมนี้ก็คือตัวละครไหนที่คุณเล่นเยอะๆจนเลเวลมันสูงเนี่ย ทุกๆเวล 25 นะครับ มันก็จะเป็น Milestone นั้น และผมคล้ายๆได้ยินเสียง 1x อยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ต้องกลัว โอเค ดูทรงน่าจะเป็น Milestone 4แหละครับ โอ้โห ผมอาจจะมีโอกาสตายสูงครับ เพราะว่าคนเล่น Milestone แต่ละคนเนี่ย มันมีแต่คน ครับ ก่อนที่จะมาถึง Milestone 4 ได้ คุณต้องเวล 100 ของตัวละครนั้นก็ถือว่าต้องปั่นไฟทุยอันนั้นฆาตกรเลย เกิดเป็นฆาตกรก็น่าจะต้องฆ่าเยอะมากแล้วก็ชนะ มาเยอะด้วย และตอนนี้ ผมก็เริ่มจะค้างแล้ว โอเคเราก็จะปล่อยโคนไปปั่นประสาทครับ จะมองออก อย่าล้อมา เราไม่มีความเกี่ยวข้องอะไร นี่ไงเจอแล้ว ได้ดูเหมือนจะมีเพื่อนอีกคนกำลังจะมานะครับ ฉะนั้นเราต้องรีบทำเครื่องปั่นไฟแล้ว มันมา ช่างมัน ทำไมมันตาย โคน ใส่ไปรอด เปล่าเนี่ย ตอนนี้มันก็น่าจะ โหมดค้นหา ตัวผม นะฮะ วิ่งวิ่ง for you ดูเหมือนวันนี้จะบอกว่า จะให้ ตายนะครับ โอเคผมก็ได้ซิมขอบคุณพี่แกนะครับโอเคงั้นตัดไปตอนจบเลยแล้วกันถ้าเกิดมันไม่มีอะไรน่าสนใจ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าหนทางเรายังไม่อยู่ไกลมาก เพียงแค่ไอ้หมอนี่เป็น ปุ๊บผมก็จะได้เป็นเย้ เขาเรียกเจสันนะครับ ไม่น่ามีใครได้ทำ achievement เจสันบ้างเลยอะ ที่ นี่แหละ มันก็จะเป็นการให้เราเล่นเจสันในเมื่อ วันศุกร์ที่13นั่นแหละวันศุกร์ ซึ่งความโกงที่ผู้สร้างมันปรับตามวันศุกร์ก็คือเป็นหนังเจสันตอนที่ฉายออกมาแหละมั้งผมก็ไม่ได้ดู โอเคตอนนี้ก็เริ่มแล้ว มันก็จะเป็นแบบปรับ damage ให้พี่แกฟันทีนึง damage 50ซึ่งตอนนั้นทุกคนเกลียดแล้วก็มีแต่คนเล่นเจสันจนผมจะสติระเบิด โอเคตอนนี้เราก็มาหาเครื่องปั่นไฟกันนะครับ ดูเหมือนก่อน ที่เราจะได้ปั่นไฟเราอาจจะตายก่อนก็ได้ด้วย เมื่อกี้มันเห็นผมด้วยไง คุณเห็นไหมมันหันมา นั่นใครวะ แบบนี้นะ โอเคที่เหลือ ถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจผมจะตัดมาให้ดูนะครับตอนนี้ก็ปั่นไฟโอเครู้สึกว่าคนในเซิร์ฟนี้มือเขาจะไวอะไรกันลักกันหนากันนะครับ โคตรเร็วและดูเหมือนตอนนี้พี่บันเอ็ก จะทำอะไร เฮ้ย พี่บันเอ็กใจเย็นครับพี่ ค่ะ โอเคงั้นตัดไปตอนจบเลยนะครับเพราะว่าไอพี่บันเอ็กคนนี้คงจะไม่ทำอะไรเหมือนกับคนที่แล้วนะครับ อะไรขึ้นไม่รู้นะครับตอนนี้ผมกำลังเจ็บหนักเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายผมกำลัง AFK อยู่ไปหาน้องผมมานะครับเพราะเขาจอยมาและเมื่อกี้ผมก็โดนวันเอ็กฟันแล้วก็สภาพเป็นแบบนี้แหละ ตอนนี้ผมต้องการคิดมากแต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหน น่าจะมีคนเก็บไปใช้แล้วนะ ตอนนี้ผมต้องรักษาให้ผม ผมเป็นสิ่งที่โคตรบอบบางเลย โอเคงั้นตัดไปตอนจบเลยนะครับ ก็ผมน่าจะไม่ตายแล้ว โอเค เกือบตายนะครับ นี่เห็นไหม ผมกลายเป็นล่องหนเพราะผมกำลังล่องหน เมื่อกี้มันดักทางผมนะครับ เกือบวิ่งไปทางนั้นแล้ว โอ้โห ครูคิดคนนี้ไม่ยากหรอกมั้ง งั้นตัดตอนเข้าเกมนะครับ คลิปนี้น่าจะถึง 20 นาที โอเคครับ ตอนนี้เราเจอกับเด็กสีแดงที่ผิวผิดมนุษย์มนา ที่เขาไม่ใช่มนุษย์แน่นอน โอเค แล้วเราก็โชคดีมาเจอเครื่องปั่นไฟ แต่เขาอาจจะขึ้นมาจากทางนี้ก็ได้ ฉะนั้นเราต้องตั้งใจฟังเสียงเพลงของเขา มันโปรครับ เชื่อผม ไม่โปรก็มันโยนฟุกมั่วเกือบโดนผมนี่แหละ อะไรวะ คนอื่นไม่เห็นโดน โดนแต่ผมเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ซ่อมเครื่องปั่นไฟนะครับ ที่ควบคุมอย่างยากเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะเสก คูณหาพาร์ทไฟ เพื่อมาล่อให้เรา นั่นไงมันอยู่แถวๆเรา แต่ดีที่เราเสกไอ้นี่ไปล่อมันก่อน โอเค แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเช้งที่มัน สุ่มรีโลเอาเลือด โอเค เครื่องปั่นไฟ และปกติมันจะมีจุดเม็ดคิด มันอาจจะอยู่บนหัว ไม่ก็อยู่ด้านล่าง โอเค ตรงนี้มันมี หาทางขึ้นแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย เหลือเครื่องปั่นไฟอันสุดท้าย ให้เราได้ปั่นนี่ไง แล้วผมจะได้ก้าวไกลมานำทุกคน และจะได้ปิดคลิปนี้ พี่เป็นใครครับ ออกไปครับ ไอหมอนี่มันเก่งแน่นอน เสกไปป่วนมันนะครับ อะไรเนี่ย ดีนะครับที่มันไม่วิ่งเข้าตัวเรา ถ้าวิ่งเข้าตัวเราเนี่ย เรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังอยู่ แล้วก็มาเต้นท่าลินนะครับ โอเค งั้นตัดไปตอนจบเลยนะครับ ในที่สุดผมก็จะได้เป็นนะครับ และผมจะมานัดแผนกับน้องผมนะครับ โอเคครับ แผนผมก็คือถ้าเกิดเหลือ1 นาที ผมจะให้น้องผมวิ่งมาหาผม ผมจะได้ฆ่าเขาเพื่อเอาเวลา ถึงคุณจะมองว่าผมทีมเมอร์ ผมไม่สน และผมก็ชอบติดบั๊กอะไรแบบนี้เนี่ย I see you โยนไปเพื่อโดน โอ้ ฟุกโดนอีกแล้ว โอ้ย อะไรเองเนี่ยโอเคดีนะครับที่ไอหมอนี่มันค้างที่จะพูดจบใครมันยิงผมอีกละโอเคสงสัยเซิร์ฟนี้มีแต่สายสู้นะครับ เข้าหลังเขานะครับ โอ้โห โอเคมันหายไปไหนวะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นี่เลย
I see you. This is mass infection.
โอเคอะ เมื่อกี้ผมเผลอฆ่าน้องผมแทนที่จะเป็น คนอื่นนะครับเพราะผมคิดว่ามันเป็นคนอื่นสุดท้ายมันก็เป็นน้องชายผมอะไรวะนี่ตัวเราเนี่ย ไอหมอนี่ก็คิดว่าตัวเองจู๊เก่งอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเวลาต้องฟันผมนะครับ ผมเลยต้องใช้ เรียบร้อยตาย อย่างน้อยก็ได้เวลาเพิ่มจากน้องขอบคุณสำหรับการเสียสละแบบ บันไซ มันเห็นใช่ไหมโอเคไม่เห็น <laughs> มันไม่รู้เสียแล้วว่าใครวิ่งมาตื้อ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  พี่ชายนี่เจ็บหนักเลยอ่ะ มันโปใช่ไหมนั่นน่ะ โอเคผมเจอละไอ้โปที่ไอ้หมอนั้นมันบอก โอ้ ไม่ได้โปนี่หว่า ฉันเห็นแก ฮ่าไม่ได้โปนะพี่ เอา มันหายอ๋อนั่นไงเจอแล้ว ฮะคิดแล้วว่าแกจะรอด โอเค ดูเหมือนเขาจะใช้คาถาสับขาหลอกนะครับ ให้สตามิน่าเขาหมด ร้อย I see you โอเคเอาละฟู เร็วโอ้โหนั่นมาติด weakness ก่อนนะครับ ไม่ใช่ติด helper ก็คือไม่สามารถ ผมน่าจะเห็นนะ จู่ๆยิงว้าวเดี๋ยวเขาจะหาผมโปรอีกแหละ โอเค I see you ฉันเห็นพวกแกทุกตน ดูเหมือนจะยิงว่าวนะครับ หรือไม่ก็เขาเห็น เขาหายไปไหนกันหมด อ๋อนี่ไง อะไรเนี่ย
How
คนสุดท้ายไปแล้วเขาน่าจะกิน Ghost Burger นะครับฉันเห็นแกทั้งหมดนั่นแหละหลบได้เฉยอย่างนั้นก็ไปวิ่งดักเลยครับ ไหนมันหายไปไหนวะอ๋อทำไมอุ้ยหลบได้วิ่งดักนะครับก็พยายามวิ่งดักตรงนี้ไปเลย
This is mass infection.
โอเคได้สี่นะ
Join me. This is mass infection.
ว่าเก่งมาก
See you.
แต่ดีที่เรามีตัวมาดัก
Mass infection.
โอ้โห ไม่ทัน โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ขอให้สนุกนะครับ เฮ้ย ลืมไปสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยเด้อ ถ้าเกิดคุณไม่อยากกดไลค์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้จริงๆก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบช่องผมก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะพยายามลงคลิปนะครับ พอดีว่าช่วงนี้สอบนะครับ ก็จะปิดเทอมแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย